สวัสดีชาวผู้ติดตามช่อง Follower อ่อนแก้ว Channel ทุกๆคนนะครับ คลิปนี้กลับมาพบรายการเบลชวนชิม อี พี เจ็ด นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ เราจะมาทานนี่ครับร้านนี้เลย ก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครอนุสาวรีย์ชัยนะครับ เป็นร้านที่นักกินจุหลายๆคนเคยมากินกัน ไม่ว่าจะเป็น ยูทูบเบอร์นักกินพีทอีทแหลก แนท versus Food ทั้งสองช่องนี้สองคนนี้เขาก็เคยมากินกันแล้วนะครับ เราก็จะขับรถผ่านมาพอดี แล้วก็จะขอแวะกินสักหน่อย แล้วถามว่ามากินมีตังค์เหรอ ก็ไม่ค่อยได้มีไม่ไม่ไม่ค่อยมีตังค์หรอกครับ ก็ช็อตเหมือนเดิม แต่ก็ นานๆเราจะขับผ่านมาสักทีครับ เราก็จะลองแวะกินสักหน่อย จะลองชิมรสชาติดูครับเป็นไง นั่งทานที่นี่ได้ใช่ไหมครับ ก็จะลองดูครับไม่รู้สั่งยังไง อันนี้ผมต้อง โอเค ขอดูเมนู เอาผมเอาเส้นหมี่ชามเล็กครับผมสองชาม แล้วก็
หมูหรือเนื้อครับ
เส้นหมี่นะครับ เส้นไม่ไม่ใช่บะหมี่นะ เส้นหมี่นะครับ เส้นหมี่ชามเล็ก แล้วก็เอาแคบหมูหนึ่ง
ครับ
เป็นสามชาม อันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่อะครับ
ถ้วยละสิบหกบาท
อ๋อ โอเค โอเค ผมเอาเท่านี้อะครับ เดี๋ยว โอเค ของผมไม่ใส่ผักนะครับ โอเค เราก็สั่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองชิมดู สิบหกคูณสาม ไม่น่าเกินงบประมาณเราหรอกเนาะ นี่ฮะ แคบหมูมาเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวเราก๋วยเตี๋ยวสักสองชาม สิบหก สามสอง สามสอง สี่สิบ แปดปะ อืม สี่สิบแปด ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าถ้าโอนจ่ายได้ผมอาจจะสั่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่มอีกชามหนึ่งคือผมมากินก็ไม่ได้มีงบประมาณเยอะหรอกครับแต่ว่าเผอิญว่าไปดูรายการ Super ฮันเดรด ใน YouTube มาครับ ผมแล้วผมบังเอิญว่าเห็นพี่แนทเขากินน่าอร่อยดีแล้วนักกินหลายๆคนพวก influ หลายๆคนเขาก็เคยมารีวิวที่นี่กัน ผมก็จะลองมาดูนะครับ แต่ดูจากบรรยาบรรยากาศภายในร้านผมเหมือนมันน่าจะเป็นคนละร้านกันปะ แต่ว่าหมุดมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ถ้ามันเป็นไม่ใช่ถ้ามันผิดร้านมันเป็นคนละร้านกันใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าร้านที่เขารีวิวกันมันอยู่ตรงไหนแต่ไหนๆผมก็มาร้านนี้ละสั่งร้านนี้ละก็นั่งกินเลยแล้วกัน เพราะว่าผมเท่าที่ผมดูมาจากในคอมเมนต์ที่เขารีวิวกันนะฮะ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟแล้วครับเท่าที่ผมดูเขาคอมเมนต์กันว่าชามละสิบหกบาทแล้วผมมาดูในเมนูเมื่อกี้มันก็ชามละสิบหกจริงๆ เดี๋ยวผมก็จะลองดูนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นร้านเดียวกันแหละแต่พอดูบรรยากาศภายในร้านน่ะมันเป็นร้านห้องแบบปิดอะครับมันไม่ใช่ร้านแบบเปิดเหมือนที่เขาถ่ายรีวิวกัน ก็ไม่ไม่แน่ใจคิดว่าน่าจะเป็นคนละร้านกันมั้งหรือถ้าร้านเดียวกันแต่แค่มันเป็นสองที่ก็บอกผมหน่อยนะครับผมไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะฮะ นี่ฮะจะลองชิมดู ก็ถือว่าอร่อยนะ อืมก๋วยเตี๋ยวต้องเติมกากหมูเข้าไปหน่อย ถ้าจริงๆคำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ คือผมเคยแต่กินแบบก๋วยเตี๋ยวเรือที่มันเป็นแบบรสชาติของมาม่านะคือที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆอ่ะผมอยากรู้ว่า รสชาติน้ำซุปอะเขาปรุงเผ็ดมาอยู่แล้วเหรอครับ ผมกินก๋วยเตี๋ยวเรือสองร้านนะรวมร้านนี้ด้วยคือเขาปรุงเผ็ดมาให้ทั้งสองร้านเลย ผมคิดว่ามันจะเป็นแบบออกเค็มๆเหมือนน้ำตกแต่ไม่ใช่ครับมันจะออกเหมือนเปรี้ยวๆนิดนึง แล้วก็มีความเผ็ด อันนั้นคือจินตนาการรสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือที่ผมคิดไว้นะครับแต่ความเป็นจริงคือไม่ใช่ แต่ก็ถือว่าอร่อย ก็เอาเป็นว่าเรากินแค่นี้ดีกว่าเราจะไม่สั่งเพิ่มแล้ว เดี๋ยวจ่ายเงินสดเอา ก็ถือว่ามาชิมเฉยๆครับไม่ได้มากินจริงจังมาลองรสชาติดู พอกินเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปจ่ายเงิน
สี่สิบแปดบาท อ่า
โอเคครับทุกคนเรานึกออกแล้วครับ พอดีเราเรานึกออกตอนที่นั่งกินพอดี แต่ว่าไม่กล้าพูดในร้านเขาครับ เพราะว่าพนักงานก็มายืนใกล้ๆด้วย กลัวพนักงานเขาจะว่าเอา ก็ร้านที่ผมพูดไปนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือพระนคร ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ ผมนึกชื่อร้านออกแล้ว ที่เขาไปกินกันคือชื่อร้านเรือทองนะครับ มันชื่อร้านเรือทองหรือเรือนทองหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แต่อันนี้มันชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครคนละร้านกันครับ แต่ว่าผมคิดว่ารสชาติก็น่าจะใกล้เคียงกัน อ่านู่นครับน่าจะเป็นสุดนู่นนั่นไงครับก๋วยเตี๋ยวเรือทองจริงด้วย โอ้เราพลาด เราพลาดมากินร้านนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดแล้วกันถือว่าเป็นบทเรียน แต่มันก็ไม่ได้น่าจะผิดพลาดอะไรขนาดนั้นครับ เพราะว่าราคาต่อชามมันก็เท่ากัน รสชาติก็น่าจะใกล้เคียงกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมจะหาเวลามารีวิวร้านเรือทองนะครับผม ก็เบลชวนชิม อี พี นี้ถือเป็น อี พี ที่ผิดพลาดนะครับ อี พี เจ็ด รีวิวผิดร้านครับ แต่ไหนๆก็นั่งกินแล้วก็ขอรีวิวชื่อร้านนี้ไปเลยแล้วกัน ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงห้านาทีแล้ว สิบแปดนาฬิกาห้านาทีแล้ว เดี๋ยวขอรีบไปรับงาน Grab Win ต่อครับ แล้วเดี๋ยวหาเวลามากินก๋วยเตี๋ยวเรือทองวันหลังนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นหนึ่งในคลิปที่เป็นสต็อกที่จะไว้ลงหลังจากที่แม่กลับต่างจังหวัดนะครับผม อาจจะเป็นคลิปที่สองหรือคลิปที่สามนี่แหละ ก็เดี๋ยวรอแม่ต่างจังหวัดกลับต่างจังหวัดไปก่อน แล้วก็จะค่อยๆไล่ทยอยลงคลิปที่ตุนสต็อกเอาไว้เรียงตามลำดับ ก็คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง YouTube อ่อนแก้ว Channel ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย